รู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งบนติ่งดารา
เก็บหลักฐานไว้บ้างไหมคะเวลาเขาฟ้องไล่กลับนะคะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อถ้าร้อนตัวก็เชิญฟ้องแล้วถ้าเกิดคิดว่าฟ้องแล้วสบายใจฟ้องเลยค่ะนะคะก็เจอกันที่ศาลค่ะ
แม่ผลไม้คนนี้ก็โดนเสี้ยมไปด้วย
ก็นั่นไงคะอาจารย์
แล้วอย่างนี้ทำไมหนูไม่พูดความจริงให้น้องผลไม้เขาฟังล่ะคะหนู
อาจารย์เขาขอเบอร์หนูไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องโทรมาเคลียร์กับหนูหนูไม่โทรไปหาเขาเด็ดขาด
ถ้าเกิดน้องเขาดูรายการอยู่หนูพูดอะไรกับเขาหน่อยไหมคะ
ก็ถ้าเกิดอยากจะโทรมาเนี่ยนะคะคิดว่าตัวเองเป็นคนตรงเนี่ยนะคะโทรมาหาพี่ได้เลยพี่รับตลอดนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาแท็กด่าพี่แท็กด่าพี่หรือให้คนมาด่าพี่ตลอดนะคะแล้วก็พี่กำลังดูในเรื่องของกฎหมายอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหนูโทรยกหูมาเคลียร์กับพี่พี่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถสมานฉันท์กันได้
หนูทำนายได้ไหมคะว่าอนาคตจะเป็นยังไง
โอ้ไม่ต้องทำนายเลยค่ะอาจารย์จุดจบมันก็คือจบแน่นอนค่ะอาจารย์ น้องปอป่า เมื่อก่อนเล่นเป็นนางร้ายนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเล่นนางเอกแต่ตัวเขาเองเนี่ยนะคะจากนางเอกเล่นเป็นนางร้าย นี่แหละค่ะอาจารย์มันคือจุดจบของของตัวเขาอยู่แล้วค่ะ
เขายังมีส่วนความรู้สึกดีๆเหลืออยู่บ้างไหมอะ
ไม่เหลือแล้วค่ะ นกไร้ขนคนไร้การศึกษาย่อมไม่มีปัญญาทะยานสู่ที่สูงได้
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซ่บทั้งช่อง